สวัสดีค่ะแม่ บ๊อบดูต้อง ก้าวแก้มแก้มก้าวเดนแนลค่ะ
โอ้ทำไมวันนี้ไม่สดใสเลยล่ะคะเปิดรายการใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ที่ไม่สดใสเพราะปากหุบไม่ได้
ได้ค่ะ
วันนี้น้องทาลิปสติกด้วยค่ะทุกคน เอาแนะนำตัวใหม่เร็วๆ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สดใสหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ มาเลยค่ะเร็ว เร็วๆสิเร็วๆเดี๋ยวรถวิ่งถ่ายไม่ได้
แม่ขอ ลบ
ไม่เอาไม่ต้องลบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
สวัสดีค่ะก้าวแก้มแก้มก้าวเดนแนลค่ะ
กำลังจะไปไหนคะ
และเลค่ะ
ฮะ
และเลค่ะ
ทะเล ไปที่ไหนอะคะ <laughs> ยังไม่รู้เลยเหรอชะอำ
จะเอาค่ะ
โอ้ตื่นเต้นไหมคะ
ดิ่งเด้งค่ะ
อาใหม่ตื่นเต้นไหมคะ
ดิ่งเด้งค่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอคะ
ได้ค่ะ
พร้อมเดินทางหรือยัง
วางแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวตอนเดินทางต้องมานั่งข้างหลังนะคะนั่งตรงนั้นไม่ได้นะอันตราย
แล้วหนูเป็นคนดูดาวไงคะ
เอาไม่ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่ทะเลเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ว ตอนนี้เราเป็นไง มาถึงไหนแล้วคะ
จากอา
ชะอำแล้วเราจะไปทำอะไรกันตอนนี้
ไป ยิงบูเหรอ
ไปกินปูไปซื้อปูนะคะดูดิ โอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อปูกันข้างบนเนาะ ไปเลยจ้ะไปหาป๊าป๊าเลย พี่ถ้าเกิดปูที่อยู่ตรงสะพานมีไหมยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้ขึ้นกะละมังหมดแหละเป็นปูกะละมังหมดแหละ
อ้าวเหรอ อ๋อไปอ่ะ
น้ำมันแห้งจัด
เหรอ
ปูมันนอกตายหมด
เด้งเลย
ข่าวร้ายไปดูสะพานก่อน ทุกคนอะไรบอกแล้วนี่แหละตรงนี้แหละสะพานนะคะ คือจริงๆมันจะต้องมี
โอ้ยแมงกะพรุนมี
ไหน
น่ะตัวใหญ่
ว้าวแมงกะพรุนมองไม่เห็นแม่เลย
อันนี้เอาอันนี้เอาทำอะไรอะครับ นี่อันนี้ปูทำอะไรอะ
แช่น้ำค่ะพี่อ่างมันใส่ไม่พอ
อ๋อสมมติว่าอย่างที่เขาบอกว่า
อ๋อ รถหลบรถ
วายหลบรถ
แอมใส่แมงกะพรุนน่ะเห็นไหม ตัวใหญ่มาก เห็นไหม โอ้ดูดิ
แล้วอย่างที่ซื้ออ่ะเราดึงจากตรงนี้ได้ไหมคะ นี่ไง พี่เขานี่กับพี่เขานี่ไงมันเหลืออ่างพอมันเหลืออ่างพี่เขาก็มาใส่ในนี้ นี่แก้มใสมานี่เรามานี่เรามาดูกับพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาจะหย่อนลง นี่โชคดีจัง นี่ นะ ปูก็จะไม่ตายไปอยู่ในนู้น มองเห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงปูก็จะแช่อยู่ตรงนี้ พอตรงนู้นหมดเราก็มาดึงจากตรงนี้ไปใช่ไหมคะ น้องขาพี่ขอให้น้องดึงน้องตัวเล็กดึงได้ไหมคะ
มันหนัก มันหนักเปล่า
มา ไหนลองดึงดู น้องลองดึงขึ้นมาอันหนึ่งป้าช่วยดิ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยลองเส้นหนึ่ง ดึง ดึง เอาละ ดึง มาแล้วมาแล้ว
นี่
โอ้เดี๋ยว เอาหมดเลยไหม
เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่เนี่ย ตรงนั้นโลเท่าไหร่อ่ะปู
ตรงไหน
ตรงที่อยู่สะพาน
ราคาเดียวกันหมดพี่ พี่
ราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อที่พี่ไปดูหนูไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแน่
อันนู้นโลละ400ค่ะไซส์ใหญ่จัมโบ้
อย่างถ้าเราชักขึ้นมาเราจำเป็นต้องเอาไปหมดเอาหมดไหม
ไม่ได้พี่เอากิโลก็ได้
อ๋อโอเคโอเค ว้าว
ยกไข่ข้างล่างดีกว่าพี่
อ๋อโอเคไปไปไป
รถมาโอ้ติด
ไม่เป็นไรพี่
ไป เลย เป็นไงคะ
หนูกลัว
จะตกอะไร
แก้มใสมาเลือกแล้ว
เลือกได้เลยค่ะ
โอ้ถ้าไข่ข้างนอกนี่ข้างในไม่มีไข่แล้วใช่ไหม
400
ระวังมันหนีบ
จับด้านหลังแบบนี้นะคะ
ป้าช่วยน้องจับ
400ค่ะ
ป้าน้องช่วยน้องจับ
จับเลย
เลือกได้เลยพี่
จับเลยลูกเลือกเลย
จับได้เลย สวัสดีสวัสดีเราชื่อปู
เอาเลือกเลย ระวังโดนใครคะ
อันนี้ 400เหรอจ๊ะ
แค่ใส่ขยับมานี่
หนูดูไม่ออกกันไหน
เดี๋ยวหนูเทใส่ตะกร้าให้พี่ อันนี้400เหรอ ใช่จ้า
อย่ามาทางนี้หรอก อย่าไปนั่งตรงนั้นอย่าไปนั่งตรงนั้น
ดีเด
สวัสดีเราชื่อปู
สดๆเลยนะ
นึ่งไหมคะ
เราจะกินเธอนะแบบนี้
ไม่นึ่งไหม
เดี๋ยวรอไข่
เก็บ
เดแล้วนะ
เดี๋ยวหนูยกปูไข่มาให้เอาไป
โอเค
แล้วก็ไข่
ดูไข่ไข่ให้หน่อยนะคะนั่นน่ะตัวนั้นสวยปะ
ปูเนื้อพอแล้วใช่ไหมคะ
ตัวเนื้อน่าตัวเนื้อได้กี่ตัวแล้วอันนี้มันไข่ข้างนอกอ่ะ นี่ไข่ข้างนอกไม่เอา
ไข่นอกไหมอ่ะ70ได้ป่ะแบน เนี่ยพี่เอานี่ปะ
โอ้หล่อจังเอามา ว้าว
ตัวใหญ่นะพี่เนี่ย เป้งๆเลย อันนี้พี่เนี่ย2 โลนานไหมพี่พี่อยู่นานไหม
อันนี้2 โอ้โหเยอะ กรุงเทพ
ถ้ากลับเลยได้แต่เพราะว่า แต่นึ่งต้องนึ่งไปถึงจะ
อ๋อเหรอ
ดีกว่า ทอด2 โลนึ่งโลก็ได้
เอาอันนี้ทอดกระเทียม
แล้ว
ไปจ้ะตอนนี้เราซื้อปูเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้พี่เขาทำก่อนเรากลับไปที่รถรอเนาะ
ได้เอ๋
ตอนนี้มาถึงไหนแล้วคะ
ทะเลค่ะ
ไหนทะเลไม่เห็นทะเลเลย
ดู
ว้าวทะเลจริงๆด้วย ทะเลที่ไหนเนี่ยทะเลที่ไหน
ชะอำค่ะ
ชะอำนี่เรามาดูนี่คืออะไรลูก นี่คืออะไร
บูค่ะ
ไปเอามาจากไหนอะคะ
ไปดึงบูขึ้นมาแล้วก็ ให้บี้เขาเอาบูมาทำให้อ่ะ
โอ้แล้วเราไปดึงมาแล้วก็
มีคนลุมเด็ดรูป
เฮ้ยคนลุมถ่ายรูปแมว <laughs> นี่ไงนี่โอ้โหเราไปดึงมาเดี๋ยวเราได้กินปูสดๆกันวันนี้
เย
โอเค
้
เราขอตัวกันไปกินกันก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้า โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
9 9 9
นี่เราทำจากบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าเขาบีบมะนาวอย่างนี้นะ เสร็จแล้วอาหารเที่ยงเรา น้ำใสไปกินข้าวเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
น้องแช่น้ำ
โอ้ใช่นะ
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spent my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ถึงบ้านกันแล้วนะคะ
ได้ค่ะอุ้ย
อ่ะงั้นเรามาจบคลิปนี้บ๊ายบายคลิปนี้ด้วยความอิ่มพุงกลางกับกุ้งหอยปู
บา
<laughs> มีปลาด้วยเหรอ <laughs> เรามาปิดจ็อบกันบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ